นายกก็ยินดี
สองสาม
กูได้ถ่ายรูปเว้ย
ออกสองสาม
ลงสองสาม
หนึ่งศูนย์ห้าเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งศูนย์ห้าเก้าเจ็ดเก้าหน่อย
อาจารย์ก็กรุงเทพแล้วก็เลยดี
ครับ
เอากูสิได้นอนบ่นอนมันกู
เออลงใบป้องไว้ในโต
เป่าจำเด้อโทรไปเอาโทรศัพท์
บ่ได้เลี้ยงเนาะ
มันหันใจบ่ได้มันติดหลอดลมเลย ไปเรียนหน้าไม่ตะหน่อยอยู่ไส
เมื่อไหร่มาสามสี่ห้าหนึ่ง
ฝันว่ายังไงครับ
เหมือนว่าเขามางัดประตูบ้านขนของขนอะไรหรือเอาเงินเอาทองไปหมดแล้วร้องไห้ทั้งคืน แล้วก็ตามมาได้สามงวด
อ๋อตื่นขึ้นมาเลยซื้อเลขที่บ้าน
ซื้เลขที่
ครับ
จ้ะ
ตามมาสามงวดแล้ว งวดนี้เป็นงวดที่เท่าไหร่ครับ
งวดที่สามจ้ะ
งวดที่สามครับครับ เป็นยังไงครับ พอถูกเจอว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นยังไงครับตอนนั้น
ก็ดีใจ
ครับ
ฟังฟังก็อ่านรางวัลที่หนึ่งก็รู้อยู่ว่าถูกตัวท้ายมันเก้าเจ็ดเก้าเพราะว่าจำได้ แต่ตัวข้างหน้ามันไม่รู้เลยถือออกไปให้หลานสะใภ้ดูก็บอกว่าหนึ่งศูนย์ห้า
ครับ
เขาบอกถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วก็เลยดีใจ
ครับครับผม เงินเอาไปใช้ทำอะไรครับผมครับ
ก็จะทำบุญ
ก็ทำบุญ
ว่าจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้คุณพ่อ คุณพ่อแกเสียมาหลายปีแล้ว
ครับ
ไม่มีเงินก็มีแต่ที่อยู่นี่แหละ
ครับ
ที่ไร่ที่นาก็ไม่มี
ครับ แล้วหลังจากนั้นแล้วครับ
จ้ะ
เงินหลังจากทำบุญให้คุณพ่อคุณแม่แล้วจะ
ทำให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็คิดว่าถ้าข้างวัดเขาจะขายที่ก็จะซื้อที่ถวายวัดจ้ะแล้วก็จะสร้างโดมเป็นอนุสรณ์
ที่วัด
ให้ที่วัดจ้ะ
ครับ หมายถึงว่าทำบุญที่วัดอย่างเดียว
จ้ะ
ครับผมอ๋อครับผมครับ